เดี๋ยวก็มา
แซวเล่นครับแซวเล่น ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เหงาจนเงาหนีนะครับเนาะ ฮะ อะไรนะโอ้ใบพังมาแล้วขอบคุณครับ
โอ้โหเสกได้นะฮะ
สงสัยเอาย้ายนิ้วนิ้วมือซ้ายก็ได้ครับ
เออ
โอเคครับ
มั่นไว้ก่อน
โอ้ไอ้นิ้วนี้ได้ใส่โป้งดีกว่าแม่ เพราะมันใหญ่ไปครับเดี๋ยวมันหลวม
ใส่นิ้วโป้ง
ครับผมไม่ถอดครับผมขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับ ฝั่งขวาครบแล้วครับเหลือฝั่งซ้าย เดี๋ยว ทำไมไม่เชื่อมาแป๊บนึงสักครู่นะครับสักครู่นะ
ตากแผ่นดินทองอะไรนะ ตากแผ่นดินทองเลยเหรอ
ก็ดีใจนะครับแม่เนาะ
500มาแล้วนี่500
เดี๋ยวแป๊บนึงหานี่ก่อน
ไม่ใช่แหวนอันนี้ไม่ใช่แหวน
เชื่อมต่อ Wi-Fi
ใช่ มันโหลดไม่รู้ไปไหน ฮะร้อนไหมครับร้อนไหม เอาพัดลมไปผ่อนก็ได้ไม่ต้อง ได้ไหม พวกผมอดทนได้ครับ <laughs>
ผมอดทนได้
เอากัน ดึงไว้นะครับดึงไว้นะ ประเด็นคือ แล้วไอ้
โอ้
สักครู่นะครับ
เชื่อมต่อแป๊บนึงแล้วกันนะครับ
กำลังตกใจ
ด้านหลังร้อนไหมครับด้านหลัง โอ้โหนี่อยู่ในซุ้มด้วยนะครับ
เดี๋ยวเอาพัดลมไปเลยครับ
เอาพัดลมไปแต่ไม่ต้องเอาปลั๊กไปครับ
เลย อ๋อปลั๊กอยู่ใช่ไหม
เราจะทน เราอย่างเดียว
เหงาจนเงาหนีเพลงนี้ไม่ค่อยได้ร้องครับมัน
จำเนื้อไม่ได้
นะครับจะได้ อะไรได้อยู่ครับน่าจะได้อยู่นะครับแต่ว่าจะหลงลืมบ้าง รออยู่นะ เมื่อไหร่จะได้เนี่ย ไอ้คนรอก็รอกูอยากรอก็รอเนี่ยมันไม่ได้สักทีได้แล้วมา